สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กวันนี้พามาชมกับเจ้า Fortuner ครับรถกีฬาครับวันนี้ ก็เอาขึ้นลิฟต์ครับเช็คช่วงล่างหน่อยพอดี จะไปเที่ยว ภูทับเบิกครับขึ้นเขากันครับก็ รถสูงครับปกติเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องสมควรเช็คครับ คือน็อตทุกตัวมีการ คลายได้ครับใช้งานหนัก รถเราเป็นรถ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จังหนอมกำลังไล่ย้ำน็อตใหม่ครับทุกตัว ทำไมต้องย้ำทำไมต้องเช็ค ก็ รถสูงครับทำใจครับในการไปเล่น แต่ละทีเวลาลุยโคลนขึ้นเนินต่างๆมีการ ยืดหยุ่นของตัวถัง แล้วก็ น็อตทุกตัวมีการยืดตัวได้ครับ ไม่ใช่ว่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็คือเราไปลุยกันครับไม่ไม่เหมือนรถ standard standard วิ่งอยู่บนทางเรียบครับก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ถือว่าใช้งานหนักเหมือน รถ สไตล์นี้ครับ ก็ บางวันก็ปีนคันแทนาบ้างบางวันก็ปีนเขาบ้างของเราก็ต้องตรวจเช็คกันบ้างครับ ในการ ขับขี่ คันนี้ก็ยกสี่ครับคันนี้ เป็นยาง บี เอฟ เบอร์สองแปดห้าเจ็ดห้าสิบหกครับ ปีกนกบอลของผมก็เป็นของตัวนี้เป็นของซันครับ สปริงหน้าหลังของไอรอนแมนครับผม อันนี้ก็ขยับ กันโคลงครับผมเพื่อให้พ้น อันนี้ก็กันชนหน้าของ เราคันนี้เป็นของงานของจังเกิลครับผม ตัวนี้เป็นตัวส่งขายออกนอกครับตัวออสเตรเลียครับ อันนี้ก็เป็นเสาวิทยุครับผมก็ ช่วยใน อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเข้าห้างครับกะระยะความสูงของหลังคาครับผมนี่ฮะ ก็ถือว่าเสานี้เข้าได้ยังไงก็พ้นหลังคาครับ แต่ว่าบางคันก็กะระยะเองครับว่ารถของท่านสามารถผ่านได้หรือไม่ครับ ตัวนี้ก็ทางน้อมไล่เช็ค ทุกอย่างครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนของเหลวครับ ตัวนี้จะ มีเพลากลางด้วยนะครับนี่ครับที่อัจเจรบีเพลากลางอยู่ตรงนี้ฮะ ของรถรุ่นนี้ก็สำหรับใครก็อาจจะระบีกันด้วยครับตรวจเช็ค ครับผมก็ เอามาให้ชมครับอีกหนึ่งคันในการตรวจเช็ครถก่อนเดินทางครับผมก็มี ลมยางน็อตล้อช่วงล่างต่างๆครับผมน้ำหม้อน้ำแบตเตอรี่พวกนี้ก็ เป็นเรื่องปกติครับน้ำมันเครื่อง ของรถที่จะ ออกเดินทางไกลครับหรือว่าออกเที่ยวป่ากันครับก็ มีการตรวจเช็ค เป็นประจำครับผมก็ถือว่ารถของเราจะได้ใช้งานด้วยกันกับเราไปนานๆครับ ก็เอามาให้ชมอีกหนึ่งคลิปครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ